สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูราตรีนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะให้เด็กๆ ได้ลงมือปฏิบัติกันนะคะ ก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่านี่คืออะไร อันนี้คือดินน้ำมันนะคะ วันนี้คุณครูจะให้ลูกๆเนี่ยได้ปั้นดินน้ำมันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้อง เอาดินน้ำมันแกะออกจากถุงนะคะ ดินน้ำมันที่คุณครูแจกไปแล้วนะคะ เราก็มาขยำเพื่อให้ดินน้ำมันเนี่ย มันนิ่มนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ ลูกๆก็ บิดดินน้ำมันออกมานะคะ ก้อนพอประมาณนะคะ ให้ลูกๆฝึกปั้น เป็นก้อนกลมๆก่อนค่ะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆนะคะ เพื่อนอกจากพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็จะทำให้กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อเล็กของเด็กๆเนี่ยแข็งแรง สามารถหยิบจับดินสอหรือว่าหยิบจับสีเทียนในการระบายสีภาพเนี่ยคล่องแคล่วนะคะ ต่อไปนะคะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ ก้อนเล็กๆประมาณนี้นะคะ การที่เราใช้นิ้วมือขออภัยค่ะ การที่เราใช้นิ้วมือเยอะๆนะคะ มันจะทำให้นิ้วมือของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะต่อไปลอง คลึงเป็นเส้นยาวๆนะคะ สมมุติว่าเราคลึงเป็นเส้นยาวๆคล้ายงูนะคะลูก หรือว่าเด็กๆอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นก้อนแล้วก็เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะคะ หรือว่าปั้นเป็นก้อนเสร็จแล้ว เราก็จะบี้ให้แบนแบนๆแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้นิ้วมือเนี่ยของเราแข็งแรงนะคะ โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับกิจกรรมปั้นดินน้ำมันนะคะ ให้ลูกๆฝึกปั้นตามนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ